ปิ๊งปอง ผมได้กล่องจาก Kaniva 11 11 Let's Celebrate ด้วยฮะ เคยเห็นแต่วัยรุ่นช่องอื่นเขาได้กัน วันนี้ได้ตื่นเต้นมากเลยฮะ มาแกะกล่องกันดีกว่า โอ้โห มีจดหมายถึงผมด้วย โอ้ ของเล่นอ้อที่ฝนเล็บ กับกล่องบ้านฮะ แม่ต่อให้ผมหน่อยนะฮะ โอ้ มีอาหารด้วย สูตรเนื้อปลาแซลมอนทูน่าและข้าว ตามมาด้วยสูตรสำหรับแม่แมวและลูกแมว 3 สัปดาห์ถึง 1 ปีสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านฮะ เดี๋ยวผมแบ่งให้พี่ฟาโลไม่ต้องชะเง้อมองหรอกและก็สูตรนี้ที่ผมชอบเนื้อแกะทูน่าและข้าว สูตรนี้ก็ชอบอีกแล้วครับ เนื้อไก่ปลาทูน่าและข้าว ผมได้โบด้วยนะ Kaniva เขาให้ Best of the Year ว่าแต่ผมเป็น Best of the Year อะไรดีอะแม่ผมให้ผมเป็น Best of the Year ด้านการกินและก็นอนเก่งที่สุดครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดจาก Kaniva ขอบคุณ Kaniva มาก ๆ นะครับ